คนดูนี่ โอ้ เยอะมากเลยนี่ มันออก ถนนนะคะ นี่ อุ้ย อุ้ย รากยาวมากเลย ดอกใหญ่ เนี่ย ตรงนี้ นี่ ดอกสวยมากเลย งามงาม อุ้ย นี่ทุกคน ทุกคนดูนี่ นี่ เหลืองอลามเลย เนี่ยทุกคนดู เก็บกองไว้ก่อน สวัสดีนะทุกคน มาเก็บเห็ดกับจ๋านะคะ เก็บเห็ดด้วยกันค่ะทุกคนเนี่ย เยอะมากเลย นี่ เหลืองอร่าม ก็ไม่รู้จะบอกยังไงเนาะ เห็ดมันเหลือง เหลืองสวยจริงๆทุกคน เหลืองสวยเต็มป่า สะท้อนแสง สะท้อนแดด สะท้อนแดดยิ่งสวย นี่ นี่ทุกคนกองนี้ คนนู้น นี่ โอ้ย นู่นน่ะ เหลืองเต็มเลย นู่น ไป เก็บกัน เราไปเก็บข้างในอันนี้ก่อน อันนี้มันเก็บยากมากเลยนะ มันอยู่ข้างในเนาะ ค่อยๆเก็บเอา ค่อยๆเก็บ โยนโยนไว้ โยนโยนไว้แถวๆนี้ อันนี้ดอกฉ่ำมาก ยุมเอายุมเอา ฉ่ำมากเลย อันนี้มันติดกับน้ำ ติดกับน้ำมันก็เลยฉ่ำนะคะ ฉ่ำ ไปไปตรงนั้นกัน คนนี้ นู่น ข้างในป่าด้วยนะคะ นู่นข้างใน หืม กองไว้ก่อน นู่นทุกคน เก็บข้างในนี้ก่อนนะ ข้างในป่าสน ข้างในป่าสน อุ้ยยุง อันนี้อันใหญ่ ต้องเอาให้ได้ เดี๋ยวมาทางนี้ ดอกกำลังสวยๆ ทุกคนนี่ โอ้ มีคนเดินเหยียบนะ ก็ตัวโยกุ <laughs> เซกาเวเลโอ น้อย เดี๋ยวเราไปเก็บทางนู้นกัน อันนี้ทุกคนอันนี้ดอกใหญ่ อันนี้ดอกใหญ่ นี่มันพอเอาได้อยู่นะ ดอกใหญ่มากนี่ หืม ดอกใหญ่เลย โกน มันออกในป่าบลูเบอร์รี่นะคะ นี่ ใหญ่มาก นี่ทุกคน เหลืองสวยมากเลยอันนี้ ดอกมันแห้งแล้วนะคะ มันไม่ค่อยไอ้นี่แหละ นี่ ทุกคนนี่นี่นี่ เหลือง เหลืองอาราม งามแท้เลย อันนี้เลิกงานนะคะ เลิกงานก็เลย นึกอยากเข้าป่า ป่าใกล้ๆบ้าน ไม่ได้ไปไกลที่ไหนนะ ใกล้บ้านเอง อืม ถ้าฝนตกมันจะออกมาเยอะนะ อันนี้ฝนไม่ตก มันก็เลยแบบ แห้งๆมากเลย อืมทุกคนตรงนี้ มันออก ตามไอเนี่ย ใต้ ใต้หญ้าไอเนี่ย นี่ อุ้ย อืม นี่ นี่ทุกคน ทุกคนนี่นูน ข้างในป่า ป่ามันแห้งนะ เห็ดมันก็เลยแบบแห้งๆ ฝนมันไม่ตกนะช่วงเนี้ย มันกำลังทิ้งช่วง มันก็เลยแบบ เห็ดป่านี้มันก็เลย แห้งๆกรอบๆ เดี๋ยวอีกหน่อยฝนตกมามันก็ จะออกมาเยอะนะคะ นู่นแห้งเต็มเลย นี่ทุกคน เนี่ยเล็กมากเลย เดี๋ยวไปตรงนั้น เห็ดกรอบ กรอบๆเลย ไปดูทางนี้ โอ้ทุกคน ดูยุงทุกคนนี่อุ้ย ยุงกัด อันนี้เล็กๆ ดูอวบมาก โอ้ทุกคน เล็กๆเพียบ นี้ทุกคนเห็ดที่เก็บตะกี้นะคะ เนี่ยทำความสะอาดเสร็จแล้วนะ เหลืองสวยมาก นี่ อันนี้ก็จะเอา มีคนสั่งนะ แต่ว่า มันยังไม่พอเนาะ เดี๋ยวจะเก็บมาเพิ่มอีกนะคะ